แน่นอนเมื่ออากาศร้อนเราก็เปิดพัดลมเปิดแอร์กันเยอะ
ใช้ไฟกันเยอะ
ก็ทำให้เจอบิลค่าไฟ
นั่นแหละ
มากขึ้น คือตามเขาเป็นตามเรทอยู่แล้วว่า
อืม
ถ้าบ้านเราใช้ไฟมากขึ้นเนี่ย อัตราในการคิดคำนวณมันจะสูงขึ้น
ครับ
ตามอัตราการใช้
ใช่ มา
ซึ่งล่าสุดเนี่ย ทางภาครัฐ
ครับ
ก็ออกมาช่วยเหลือในเบื้องต้นใช่ไหมคุณอ๊อฟ
ถูกต้องครับก็มีการอนุมัติวงเงินนะฮะส่วนหนึ่งมาช่วยลดภาระค่าไฟฟ้าให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ มาดูมาตรการแนวทางกันเลยแล้วกัน
ครับ
นะครับ มาตรการต่อเนื่องของกระทรวงพลังงานนะครับที่ได้ดำเนินการอยู่ตั้งแต่ช่วงมกราคมถึงเมษายนมันก็จะเป็นในเรื่องของการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าของกลุ่มเปราะบางนะเพื่อลดผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโคโรนาอันนี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องที่เขาช่วยกันมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับผม โดยแนวทางตรงนี้นะครับคือช่วยผู้ใช้ไฟฟ้าประเภทบ้านที่อยู่อาศัยแต่ใช้ไฟเนี่ยไม่เกิน300หน่วยต่อเดือน จะมีส่วนลดแบบขั้นบันไดนะครับ
อืม
แล้วก็ในส่วนของผู้ใช้ไฟฟ้าบริเวณพื้นที่บริการของกิจการไฟฟ้าสวัสดิการสัมปทานของกองทัพเรือเนี่ย ก็จะมีส่วนลดให้เหมือนกันแต่จะเป็นในงวดเดือนพฤษภาถึงสิงหาคมก็คือประมาณ4เดือนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนย่อยอีกนิดนึงนะ
ครับ
ผู้ที่ใช้ไฟบ้านที่บอกว่าลดตามขั้นบันไดนะ
อืม
ถ้าใช้ไฟระหว่าง1ถึง150หน่วยต่อเดือน
ครับ
จะลดค่าไฟฟ้านะครับประมาณ 92.04 สตางค์ต่อหน่วย ซึ่งตรงนี้นะครับจะทำให้มีส่วนต่างตามสูตรเลยนะฮะ
ครับ
การปรับอัตราค่าไฟฟ้าอยู่ที่ประมาณ 1.39 สตางค์ต่อหน่วย
อืม
แต่คุณต้องใช้ไม่เกิน150หน่วยนะ
ครับคือใช้น้อยก็จะจ่ายน้อย
ใช่ถูกต้อง
อัตราน้อยนะครับ
นะครับแล้วก็ step ต่อมาก็คือ151ถึง300หน่วยต่อเดือน อันนี้ครับจะอยู่ที่ประมาณ 26.39 สตางค์ต่อหน่วย นะครับ ซึ่งมาตรการตรงนี้นะครับคาดว่าจะสามารถช่วยเหลือผู้ที่ได้รับ ผลประโยชน์ตรงนี้นะครับพี่น้องประชาชนอยู่ที่ประมาณ18ล้านกว่าราย
ครับ
นะก็ถือว่า
อันนี้คือบ้านส่วนใหญ่เลย
บ้านส่วนใหญ่
แบบบ้านแบบเราๆนี่แหละ
ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ส่วนมาตรการช่วยเหลือประชาชนระยะเร่งด่วน อันนี้มันเป็นในเรื่องของ การช่วยเหลือประชาชน ในบ้านที่อยู่อาศัยของการไฟฟ้านครหลวงแล้วก็กิจการกองทัพเรือที่บอกเมื่อสักครู่
ครับ
นะครับอันนี้ก็จะให้อยู่ที่ประมาณ150บาทต่อรายอันนี้คือให้เป็นรายไปเลย
ครับ
รายหนึ่งก็150บาท
ครับ
แต่ต้องอยู่ในสัมปทานของกองทัพเรือเท่านั้น
อืม ครับ
นะครับเฉพาะพื้นที่
อืม
นะครับ ทั้งนี้ครับเพื่อเป็นการลดภาระของประชาชน และผู้ที่จะได้รับส่วนใหญ่นะครับเขาบอกว่าจะอยู่ที่ประมาณ23ล้านรายนะ
ครับ
ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็มีประเด็นในเรื่องของการยุบสภาอะไรไปต่อมีอะไรอาจจะมีการ มองว่าการช่วยเหลือประชาชนนั้นจะขาดห่วงหรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่มีการขาดห่วงนะเพราะว่าเขามีมาตรการในการที่วางแผนช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
มาเป็นระยะระยะอยู่แล้วแล้วก็ครอบคลุมในพื้นที่ครอบคลุมระยะเวลาไปอยู่แล้วดังนั้น
ครับ
ท่านผู้ชมไม่ต้องกังวล รัฐช่วยเหลือเต็มที่
ครับเดี๋ยวผมเพิ่มเติมนิดนึงคือไอ้ที่ว่าลดเร่งด่วน150
นะครับ ครับ
บาท
อ่าฮะ
ในส่วนของบ้านที่อยู่ในพื้นที่การไฟฟ้านครหลวงและการไฟฟ้า ส่วนภูมิภาคด้วยก็คือบ้านทั่วไปด้วยแต่ว่าต้องมีใช้ไฟคือไม่เกิน500หน่วยต่อเดือนก็คือจะมีเรทแหละคือยิ่งประหยัดไฟท่านก็จะได้รับส่วนลดเยอะ
ครับ ทั่วไปด้วย อือฮึ ครับ ใช่
เพราะว่าเขาก็ต้องร่วมด้วยช่วยกันในการรณรงค์ให้ประชาชนใช้ไฟอย่างประหยัด
ครับ อืม
นะครับแล้วก็คืออันเนี้ยคือมติครม.ก็มีมติให้ไปขออนุมัติความเห็นชอบจากกกต.
อืม
เพราะว่าเป็นช่วงรัฐบาลรักษาการ
ใช่ครับ <laughs> ใช่เลย
ก็ไม่สามารถใช้ได้เลยนะต้องให้ทางกกต.
ก็ต้องเห็นชอบก่อน
พิจารณาว่าเหมาะสมมากน้อยเพียงใด
อืม ครับ
ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันสำหรับมาตรการในการช่วยเหลือนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นที่เราทำได้ก็คือ ปิดไฟที่ไม่ใช้เนาะแอร์ก็ปรับสัก26 นะ
อือฮึ ครับถอดปลั๊ก ครับผม
คือ24 25แต่บางทีมันกินไฟไป
อืม
เปิด26 อย่างบ้านผมนี่เปิด
เปิดพัดลมช่วยนะ
28นะแล้วเปิดพัดลมเย็นสบาย
อ๋อ อืมอืมอืม
นะครับรวมถึงพวกปลั๊กไฟต่างๆที่ไม่ได้ใช้ก็ถอดออก
ครับ
คือบางคนชอบไปเสียบคาไว้ไงปลั๊กทีวีปลั๊กหม้อหุงข้าวปลั๊กพัดลมอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ตอนกลางคืนที่เราไม่ได้ใช้อะไรพวกเนี้ยเครื่องที่ไม่ได้ใช้ท่านถอดออก
ถอดออกดีกว่า
ยังไงก็เซฟได้ดีกว่าก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ครับ